ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเจ้ย จำปาดงนะคะ เรามา ต่อที่สวนมันสำปะหลังนะคะ สวนนี้นะคะ กับสวนยางพาราเนาะ นี่เป็นสวนมันที่เป็น บุงเนาะเราเรียกว่าบุงน้ำท่วม แต่ว่าไม่ได้เยอะ น้ำท่วมนะคะ ถ้าเราทำแบบ อันนี้หน้านี้นะคะ เราก็ปลูกมันเดือน11นะคะปลูก มันสำปะหลังก็มีหลายเดือนเนาะหลายฤดู เหมือนกับเขาทำนาข้าวนี่แหละเนาะ อันนี้เราทำแบบนั้นไม่ได้เราก็เลย ต้องมาทำแบบ ปลูกเดือนนี้แหละที่มันหน้าแล้งน้ำไม่ท่วมนะคะ ไม่มีน้ำเราก็ปลูก คือสวนมันสำปะหลัง นี่แหละ เป็นต้นกอไผ่นี่แหละ มันอยู่ติดกับลำห้วยนะคะ สวนนี้จะอยู่ติดกับลำห้วย เราก็เลย ต้องปลูกเดือน11นะคะ จะได้สวยงามนะคะ น้ำจะไม่ท่วม ดูแลก็ง่าย มันก็ไม่ได้ค่อยได้เยอะ น้ำท่วมขึ้นมา ที่ได้ทำให้ FC ได้ดูนี่แหละน้ำท่วมทุกปีนะคะ แล้วก็ปลูกมัน แซมยางพารา ยางพาราก็ปลูกน้อย เพราะว่ามันเป็นดินทราย มันไม่ค่อยขึ้นเนาะ ไม่ค่อยขึ้น ยางพาราก็มี ปลูกยางพาราด้วย แล้วก็จะได้กรีดใส่ กรีดยังไงเนาะยางพาราโอ้ได้เยอะแล้ว มาหัดกรีดยางพาราต่อเลย แล้วก็ นี่นะต้องเอากระโปะรองก่อน กรีดตรงนี้มาก่อนเนาะ โอ้ เนี่ยไม่ค่อยกรีดเลย เพราะว่ามัน หน้ากว้างเราก็ต้องมาเอา ฝั่งทางนี้ต่อก่อน มันจะได้ไม่ทัน วิธีกรีดยางพาราเราก็จะกรีดแบบ เวลามันไม่ทันเนาะ เราก็กรีดตรงนี้มาก่อนแล้วก็ ค่อยๆมาเอา ฝั่งตรงนี้ เพราะว่าเขาทำหน้าแบบ โอ้โหนี่ เริ่มไหลแล้ว เอาหน้า มันทำหน้ายาวนะเราก็เลย มาเอาตรงกลางก่อน ตอนนี้ไหลแล้ว ยางพาราที่ปลูกที่ลุ่มนะคะ ดินทราย เดี๋ยวเราไปกรีดตรงนั้นต่อ เหมือนกันเนาะ ตรงนี้เราก็จะกรีดแบบเอาตรงนี้มาก่อน เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้ว กรีดไม่เป็นก็เข้าเนื้อหมด ก็มาเอาฝั่งตรงนี้ต่อ เอาครึ่งเดียวก่อน แล้วค่อยมา เต็มกระโปะบ่ ไหล เพราะว่ามันต้นใหญ่เราก็ต้องทำแบบนี้นะคะ ส่วนต้นเล็กๆ น้อยๆ เนาะ เราก็เหมือนเดิม มากรีดยางพารา หัดกรีดเนาะ ต้นนี้จะต้นเล็ก ถ้าต้นเล็กเราก็เอาแบบมาก็ได้อยู่ เปลือกมันบางแท้ เปลือกมันบาง เราก็ต้องทำให้ เดี๋ยวก็ค่อยมา หัดกรีดยางนะคะ หัดกรีดยางพารา บางทีก็เข้าเนื้อหมดแล้วนู่น กรีดไม่เป็น นี่หน้าไม่เท่าไหร่ โอ้ เปลือกบางแท้นี่นะ เข้าเนื้อหมดแล้ว ก็ได้เยอะอยู่ มันก็ต้องไหล ไหล ไหลมา ตรงนี้ก็เข้าเนื้อหมดแล้ว หัดกรีดยางพารานะคะ ไม่ค่อยเป็น เปลือกมัน บางแท้เนาะเปลือก โอ้ หัดกรีดนะคะ หัดกรีด ไม่เป็นก็เลยเข้าเนื้อหมด เป็นอยู่บ่ เป็นอยู่บ่เนาะ หัดกรีดยางพารานะคะ เข้าเนื้อหมดเนาะ นี่แหละ ต้นยาง ได้เยอะแล้ว กรีดไม่เป็นก็เข้าเนื้อหมด ให้ยางกำลังไหล ต้นนี้ได้เยอะหน่อยนี่ 2-3 โป๊ะแล้ว เพราะต้นใหญ่นะคะ มันก็ไหลดีอยู่เนาะ ไหลทั้งคืนนะคะ เท่านี้แหละเนาะ กรีดยางก็ เพราะว่าแผลมันกว้าง แผลมันยาวนะคะ กว่าจะถึง มันก็เลยยาว มาหากินต่อนะคะ หากิน นี่ก็สวนมันนะคะ อันนี้ก็สวนมัน แต่ก่อนก็จะปลูก อันนี้จะเป็นนะคะ ปลูกนะคะ สมัยก่อนเนาะ พ่อแม่เราเคยปลูกยาเนาะ ยาสูบยาเมานี่แหละ แต่ตอนนี้เป็นสวนมัน สวนผักมะระ เราก็จะเก็บมะระเนาะ เก็บผักมะระก่อน ของอยู่ของกิน กินแบบนี้แหละเนาะ ของอยู่ของกิน ก็เก็บตามนี้แหละ เอายาวๆไปเลย โอ้ มีหมากด้วย ออกหมากหมดแล้ว เขาเรียกว่ามะระเล็กๆนี่เนาะ มันออกหมากหมดแล้ว เก็บผักก่อนนะคะ นี่แหละแนวอยู่แนวกิน แนวอยู่แนวกินบ้านเรา ไม่มีสารเคมี กินแบบนี้แหละ เก็บผักก่อน ต้องเอาสียาวๆหน่อย เพราะเอาสั้นๆมันจะได้กินน้อย กำลังออกช่อออกดอก กินแบบนี้แหละบ้านๆเรา เก็บไปยังไง กินอย่างนั้นแหละ เอาไปลวก ตำแจ่วนะคะเนาะ ตำแจ่ว โอ้โห กำลังออกยอด สวยๆ งามๆ โอ้ เยอะมากเลย เครือใหญ่ๆ เด้อ มาเก็บผักด้วยกัน เก็บน้อยเดียว เต็มแล้วนี่นะคะ นี่จะเป็นผักนะคะ บ้านเรากินแบบนี้แหละ นี่ยอดมะระนะคะ เต็มสวนเลยนะคะ ยอดมะระอ่อนๆ เก็บไปลวก เต็มสวนเลยนะคะ สวนมันนี่ก็มองๆ ไปนี่ก็สวนมะระทั้งนั้นเลยนะคะ กำลังออกดอกสวยงาม นี่แหละเอาไปลวกกิน เก็บน้อยเดียวก็ โอ้ ได้เยอะแล้วนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เห็นแต่สวนทั้งหมดเลย ผักมะระทั้งนั้นเลยนะคะ สวัสดีค่ะ